สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ เมื่อวานนี้นะคะอิลายุกิของเรานะคะ ไปเล่นที่วัดบางปิ้งนะคะตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะอิลาของเราไปสาครบ่อยมากๆเลยนะคะ ชาวสมุทรสาครให้การต้อนรับอย่างดีและอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ซึ่งน้องเองก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ไปแจกความสนุกสนานม่วนซื่นหน้าเวทีกันยกใหญ่เลยนะคะ สนุกสนานกันมากๆเลยนะคะ พี่ๆแดนเซอร์และทีมงานทุกคนเก่งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ยุกิไหทองคำสวัสดีค่ะ
ชัดเอกภพยุกิแบนด์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่น้องชาวสมุทรสาครทุกท่านด้วยนะคะ
ครับผม
เมื่อ 3-4 งานที่ผ่านมาเราก็มาสมุทรสาครเช่นเคย
สมุทรสาคร
วันนี้เราก็มาเจอกับพี่น้องชาวสมุทรสาครที่น่ารักทุกท่านด้วย
ครับผม
อบอุ่นคือเก่าเนาะมาหาพี่น้องจะกรอบพี่น้องกันยังมาให้กำลังใจคือเก่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานประจำปีของวัดบางปิ้งวันนี้กราบขอบพระคุณพี่อุ้ยเอกชัยด้วยนะคะที่โอกาสกับทีมงานของค่ายไหทองคำโอ๊ย
ครับผมคิดฮอดคิดถึง ครับผม
คอยกับเบอร์ยาได้มือนี่มารับอวยเด้อแม่ยาซ่าเด้อมือนี่เด้อขออภัยหลายๆขอบคุณพี่อุ้ยเอกชัยที่ให้โอกาสกับค่ายไหทองคำด้วยเมื่อสักครู่นี้พี่สอนสินชัย
ครับ ครับผม ผ่านไปแล้วนะฮะ
ค่ะแล้วก็พี่บอลบ้านไร่น้องบิวเดชอุดม
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้อยู่กับน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำเดอะอาร์ชาแนลค่ะ
เรียกได้ว่ายกมาทั้งค่ายเลยนะฮะ
มาทั้งค่ายเลยวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะพี่น้องต้อนรับอบอุ่นแห้งเนาะ
ครับผม ผ่านไปแล้วนะฮะเมื่อกี้ผลงานเพลงนะฮะ
กอดเสม็ดเขียนฮักฝากด้วยนะคะทางช่องยูทูบไหทองคำเรคคอร์ดนะที่รักจ๋าจับมือได้นะคะแต่อย่าลืมนะที่รักนะใครจะถ่ายรูปถ่ายขึ้นมาเลยค่ะถ่ายขึ้นมาเลยนะคะขอบคุณมากค่ะอยากฟังเพลงอะไรขอขึ้นมาได้นะคะโอ้ยไผ่ติดเมื่อกีตาร์แล้ววันนี้
ครับผม
บ่เบิ่งแล้วนักร้องเบิ่งนักดนตรีอย่างเดียวตอนนี้ ขอบคุณค่ะอ้าวบ่บอกแล้วอย่าห้ามพลาดพี่น้องจวด
ด้านหลังโยกไว้นะฮะด้านหลังนะ อย่าเผาเมื่อยนะครับเนี่ย โอ้กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วมาหามาหาโทษที่จนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไงเอาคนคิดถึงเข้าใจอาปาก รอกินเหล้าตั้งแต่6 โมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบมา เลยเอาไว้นานแล้วก็โทรกลับมาเอาแล้วมันก็เป็นเพียงคนอื่นฉันเองก็แทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะครับ
อยากกินนมครกพี่จังแต่ตังค์ไม่มีสงสัยจะออกอยากกินมันมาตั้งนานนมครกโบราณหัวกินตลอดเก็บตังค์มาได้ทุกทีวันนี้คืนดีไม่เคยจะหมดคุณป้าต่อมาอย่างดีวันนี้ sorry นมครกมันมา
มาบอกอาจารย์พวกพี่ขายดีขายดีนะคะคนสวยพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีเดี๋ยวป้าแถมฟรีให้นะคนสวยใจไหนอันใจทำรักใจผมใจพอจะจากคนสวยอาหมวยบอกไม่กินผักป้าบอกตักผักออกทางอาหมวยมันบอกอาจารย์พวกพี่ขายดีนะคนสวยพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีแถมฟรีนะคนสวยใจไหนอันใจทำรักอ่ะจากทางนะคนสวยอาหมวยยังไม่กินผักตักผักออกทางอาหมวย
อยากกินนมครกขอแบบสดๆเข้าไปยังดีไส้กรอกไส้ขิงไส้อั่วไส้ถั่วมาได้ก็ดีกลับมาถึงบ้านยังให้แต่พวกพี่ชายบอกมาทันที
ว่าไง
ตักหลอกมันไปต้องบอกนี่มันห่อบอกไปให้เราที
บางคนจากพวกพี่ขายดีขายดีนะคนสวยพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีเดี๋ยวป้าแถมฟรีให้นะคนสวยใจไหนอันใจทำรักใจผมใจผักจากทางคนสวยอาหมวยบอกไม่กินผักใจทำรักจากทางนะคนสวยอาหมวยบอกไม่กินผักตักผักออกทางอาหมวย
วัยรุ่นสมุทรสาครโยกไปสาย
เขาบอกว่าใหญ่ตรงไหนให้ใส่ตรงนั้นนะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ใช่ เขาบอกไปรุ่นสมุทรสาคร
อ๋อ
บางคนไม่เกี่ยว
รักสิมันร้ายขอบอกไว้หน่อยได้ไหมอ่ะเห็นน้องว่าทนไม่ไหวอ่ะให้พี่ไปส่งได้ไหม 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 รักสิมันร้ายขอบอกไว้หน่อยได้ไหมอ่ะเห็นน้องว่าทนไม่ไหวอ่ะ
เอาแดนเซอร์ใส่ไว้
จังหวะอย่างนี้ฉันยังไง
คิดถึงจังหวะคิดถึงจังหวะคิด
จังหวะอย่างนี้ฉันยังไง
คิดถึงจังหวะคิดถึงจังหวะคิด
จะเอาอย่างนี้เอายังไง
เอายังไงดีเอายังไงดีแดนเซอร์
นายห้างคะนายห้างแดนซ์หน่อยค่ะ ว่าไปเยี่ยมหน่อยป่ะ
ได้ทางเข้าในสวนอยู่ เดี๋ยวมา โอ้โหด้านหลังเริ่มมาแล้วนะ แก๊งสามชาติแก๊งสามชาติ
สนุกสนานกันมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณคลิปดีๆนะคะ จากอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนะคะ และขอบคุณภาพสวยๆจากเพจยูกิเพ็ญผกาค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ